SME ชี้ช่องรวย
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากจะให้พูดถึงการรับประทานอาหารนอกบ้านแล้วนั้น เราก็คงจะนึกถึงสถานที่สวยๆไม่แพ้กับรสชาติอาหารเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของร้านอาหารนั้น ก็จะต้องมีการพิถีพิถันในทุกๆ ขั้นตอนของการทำอาหาร เพื่อให้มีรสชาติที่ถูกปากของลูกค้า และดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้าน และจากการที่สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม ได้มีการชูระบบคุณภาพ GMP in Mass Catering เพื่อขับเคลื่อนภาคธุรกิจบริการอาหาร และเน้นการพัฒนาธุรกิจอาหารไทย และผู้ปรุงอาหารไทยให้ปลอดภัยและได้มาตรฐานสากล โดยเป้าหมายสำคัญนั้นก็คือ การทำให้อาหารไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีในเรื่องของความปลอดภัย และเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน และได้รับการยอมรับความเชื่อถือในตลาดโลก และในปีที่ผ่านมาทางสถาบันอาหารได้ดำเนินการเรื่องครัวคุณภาพของโลก โดยได้จัดทำโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารไทยให้เป็นครัวอาหารคุณภาพของโลก และยังมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาธุรกิจบริการอาหารให้ปลอดภัย และได้มาตรฐานสากล ซึ่งก็เป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2555 ถึงปี 2559 และที่ผ่านมาได้มีผู้ประกอบการร้านอาหาร เข้าร่วมโครงการและผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP in Mass Catering จำนวน 22 แห่ง ซึ่งร้านอาหารบ้านน้ำเคียงดิน เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่ได้รับรางวัลนี้ เดี๋ยวเราไปฟังคุณเกษรพัทรามาศผู้ช่วยผู้จัดการร้านอาหารบ้านน้ำเคียงดิน พูดถึงรายละเอียดกันเลยครับ
ธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจครอบครัวที่เริ่มต้นจากเล็กๆนะคะ เป็นร้านอาหาร ตั้งแต่เมื่อ 12 ปีที่แล้ว ก็คือเราเป็น คือเจ้าของเนี่ยค่ะเป็น คนแถบตลิ่งชันแถบนี้ก็เลยอยากจะกลับมาทำงานให้กับชุมชนของเขาอะค่ะ ก็โดยการสร้างร้านอาหารขึ้นมาให้เป็นจุดท่องเที่ยว เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีถนนอุทยานข้างหน้าร้านนะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน แล้วก็มีสวนพุทธมณฑลเนี่ยค่ะ ก็คือหลังจาก วันหยุดก็มาพักผ่อนสวนพุทธมณฑลแล้วก็ท่องเที่ยวถนนตรงนี้แล้วก็มาแวะร้านทานอาหารที่ร้านบ้านน้ำเคียงดินค่ะ ก็เข้าร่วมกับสถาบันอาหารพอดีว่าคุณบรรเจิดลบล้ำเลิศนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่อะค่ะ รู้จักกับอาจารย์จันจนาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ตอนนั้นเนี่ยประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะค่ะ คือได้เข้าร่วมโครงการThailand Green Restaurant กันเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมทางด้านของร้านอาหาร ซึ่งเราเนี่ยก็ทำเต็มรูปแบบอยู่แล้วเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของ เกี่ยวกับร้านอาหารก็คือเราใช้เศษอาหารที่เหลือ จากร้านอาหารของเราอะค่ะ กลับมาแปรรูปเป็นปุ๋ยชีวภาพก๊าซชีวภาพเข้ามาใช้ในร้านอาหารของเราอีก คือเราไม่ได้ผลักภาระขยะที่เป็นเศษอาหารให้กับกรุงเทพอะค่ะ เรานำมาจัดการเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์จันทนาก็รู้จักกับร้านอาหารของบ้านน้ำเคียงดินแล้วนะคะ ทีนี้ก็มีโครงการใหม่เกิดขึ้นก็คือ GMP Mass Catering ซึ่งอาจารย์ก็เคยมาเยี่ยมชมร้านของเราแล้วก็เห็นว่าครัวเราเนี่ยค่อนข้างได้ระดับ มาตรฐานอยู่แล้ว อาจจะ ปรับปรุงขึ้นให้ ได้มาตรฐานขึ้นไปอีกก็เลยชักชวนเราเข้าโครงการ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการไปแล้วนะคะก็ทำให้พนักงานนะคะทั้งผู้ปรุงและผู้บริการลูกค้าเนี่ยค่ะก็เข้าใจ เกี่ยวกับสุขลักษณะมากขึ้นอะไรที่ลูกค้าคาดหวังกับจากเรานะคะแล้วก็ทำให้ครัวเนี่ยค่อนข้าง จากครัวร้านอาหารธรรมดาก็ดูยกระดับ ขึ้นมาเป็น ครัวโรงแรมนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผู้ประกอบการอื่นที่สนใจจะเข้าร่วมสถาบันอาหารนะคะสถาบันอาหารก็มีผู้มีความรู้นะคะทางด้านอื่นทางด้านหลากหลายเกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพคเกจจิ้งทางด้าน สถานที่ในการประกอบอาหาร หรือว่าจะเป็น ผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขลักษณะของผู้ประกอบอาหารนะคะซึ่งจะถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการท่านไหนที่ขาดความรู้หรือว่าในด้านไหนไปเนี่ยค่ะสามารถคือเข้าไปขอความช่วยเหลือจากสถาบันอาหาร ได้
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่มีความปลอดภัยทั้งอาหารและสถานที่ที่ครบครันนะครับ และสำหรับในปี 2556 นี้ ทางสถาบันอาหารก็ยังคงมีโครงการ GMP in Mass Catering นี้อยู่ โดยจะรับสมัครร้านอาหารไทยเข้าร่วมโครงการถึง 40 แห่งทั่วประเทศ เพื่อที่จะให้มีความพร้อมในการจัดทำระบบ GMP in Mass Catering ทั้งในด้านโครงสร้าง พื้นฐานบุคลากรและงบประมาณสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรไปได้ที่สถาบันอาหาร โทร 02 886 8088 หรือ www.nfi.or.th.
SME ชี้ช่องรวย